วันนี้มาพบกับเหยื่อเจ๊ครับมาดูกันว่าจะได้ปลากระพงเปล่าเหยื่อเจ๊ดู ชมครับ กับเหยื่อเจ๊กับบัดดี้ครับมารอชมกันว่าจะได้เปล่าไป นี่ครับบัดดี้ดิฟซีครับ เอากอไป
เฮ้ย ตามมาว่ะ ไม่เอาไม่เอาขออีกไม้
เรียบร้อยครับโอ้โห มาครับเหยื่อเจ๊ ตังยังไม่บอกเหยื่อเจ๊ครับมาดู
เฮ้ยตัวนี้วิ่งดีว่ะ
เหยื่อเจ๊ครับเหยื่อเจ๊ครับมาดู
ทันแล้วมั้งเนี่ย
โดนไหมดู กับบัดดี้ครับเหยื่อเจ๊เหยื่อทรงเจ๊ครับ เหยื่อทรงเจ๊ครับ action คันดู
กูว่าเข้าไปใต้ท่อแล้วว่ะ
มาลากดิเดินดิเดินดิเดินดิ เดินครับงัดออกมาครับทดสอบคันด้วยครับ กระพงหรือว่าอะไร
โอ่ง มา
มาแล้วมาแล้วครับมาแล้วครับกระพงครับกับเหยื่อเจ๊ครับ เร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้ครับโอ้โหตัวนี้ไซส์ใหญ่ด้วย ไซส์ใหญ่ด้วยโอ้โห ดูไซส์เฮ้ยแหม test คันดู test คัน test คันด้วยดูโอ้โห กับเหยื่อเจ๊ครับนี่ดูเหยื่อเจ๊กัน
ลอยไปเลย
นี่ครับ
ไปแล้วว่ะ
นี่เหยื่อเจ๊ครับมึงเอามานี่เด้มึงจะไปไหนอ่ะ นี่ครับกับเหยื่อทรงเจ๊ครับ เร็วๆนี้ครับกับนี่กระพงตัวยังใหญ่ครับ โอ้โห
ยกลอยเลย
นี่ครับ กับน้าบัดดี้ครับ ความเทพอยู่ที่นี่ครับเหยื่อเจ๊ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบอกด้วย
ไป
สงสัยได้กินปลากระพงมาไม่ได้ไปกินปลานิลแล้วอ่ะ เรียบร้อยโอ้โหหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบครับนะบิวครับนี่นะบัดดี้ครับโอ้โหดิฟซีของเทครับดู โอ้โห ปล่อยครับ อย่าให้กระโดดนะดูกระโดดดิ เรียบร้อยครับดูว่าจะเป็นปลาอะไร ดูว่าจะปลาอะไรครับ อันนี้ครับ VIP ครับโอ้ VIP ครับ อะไรวะวิ่งอย่างเดียวเลยเว้ยไม่ขึ้นเลยเว้ย
โอ้ยโอ้ยปลาจาน
โอ้โหปลาจานครับใช้ได้อยู่ไซส์นี้ นี่ไงปล่อยบ่อปลาคาร์ฟไง เรียบร้อย นี่ครับหนึ่งแต้มเอาไง หนึ่ง
ดึงดิ
เรียบร้อยครับเดี๋ยวเอาไปชั่งขายเอาไปชั่งก่อนว่ากิโลกิโล เอาเดี๋ยวจะนี่ฮะ ถือก่อนดิถือก่อนดิ ถ่ายรูปได้ไหมนี่ดู โอ้โห นี่ครับ
สวยสวย เฮ้ย
ตกง่ายครับบีบเงี้ยงออกก็เลยอย่างเงี้ยแหละ
ขี้มา
ครีมอะไรจับเลยจับปากเลย
ปล่อยบอกว่าครับได้ปะ
ปลาอะไรครับปลากระพงครับรอตอมด้วยครับได้ครับ โอ้โหนี่ครับกับ
สวยสวยนะสวย
Buddy ครับ อ่ะ